200เจิดเชิญได้เลยครับพี่ชาย สาธุขอได้เนื้องอแช่น้ำมันให้หลังเนี่ย สาธุไปเดชพระคุณหลวงปู่ มันมี2รายการที่จะต้องได้อะไม่รู้ได้รายการไหนเนื้องอแช่น้ำมันกับพิงโกขอให้ได้แช่น้ำมันนะพิงโกได้เยอะละ นะพิงโกได้บ่อยละแต่สร้างเท่ากันนะแต่ว่าลังหนึ่งแต่ละลังออกไม่เหมือนกัน <coughs> นะครับอ่ะ200ครับเจิดแรกเชิญได้เลย โหสองหน้าพี่แวนออกไปแล้วพี่ โอ้โหออกไปแล้วพี่สองหน้า ออกไปแล้วแล้วจบไปเบาด้วยนี่บอกเลยจบไปเบาด้วย นะครับอ่ะ200เจิดเชิญได้เลย ใช่ยาแดงดิพี่ ยาแดงดิ200ครับ จบไปเบาด้วยอุ้ยสัตตะ เหรียญ2อาจารย์สัตตะโลหะผสมชนวนหน้ากากอัปปาก้าครับเรียบร้อยหน้าหลังด้วยรายการนี้ เหรียญที่2แล้วอันนี้เหรียญที่หมดแล้วนะพี่ เนื้อนี้หมดแล้วฮะรายการนี้หมดแล้วนะออกครบแล้ว หลวงพ่อถึงคิวหนูยัง หลวงพ่อ1 2 3 186หลวงพ่อฮะ ถึงคิวหนูยัง1847ครับ <coughs> แสบคอเลย เมื่อกี้รายการอะไรครับมาไม่ทันจบอ๋อพี่แจ็คเป็นรายการเหรียญหล่อพี่เหรียญหล่อชนวนพี่บอยพี่แจ็ค เหรียญหล่อเหรียญหล่อ พี่แจ็คมีเสื้อนวมขายบ้างไหมพี่อ่ะพี่ขายเสื้อใช่ไหมพี่มีเสื้อแบบว่ามิชลินขายไหมไอ้ที่มันโฟมนวมใหญ่ๆอ่ะ <coughs> เหมือนที่ประเทศโซนหนาวเขาใส่กันนะ มีปะ <laughs> มีปะพี่203พี่คมกิจพี่อันนี้500ได้เลย ตอนนี้ลงเกลือเงียบจัดครับใช่เหรอ ยังไปได้อีกเมื่อก่อนผมก็ไปนะ ไปค่อยบ่อยเลย204พี่ฉุย205พี่กาวิน205พี่ KY นะครับ205พี่นพดล505พี่นากา ต้องอย่างนั้นพี่นี่ครับรายการนี้นับ3 505พี่เลข1847นับ2ครับพี่นะฮะ1847นับ0ครับ1847นับ0ครับพี่ NGA ใช่ไหม โอ้โห 1847 300พี่กวินพี่กวินนำ550พี่กวิน พี่กวินนำ550แล้วพี่ นะครับรายการนี้เป็นรายการเหรียญ2อาจารย์นะครับเนื้อสัตตะโลหะ ผสมชนวนหน้ากากอัลปาก้านับขิงลิงโค้งสุดท้ายพี่คาบาวสวัสดีครับ ถ้าไม่มีใครให้มากกว่านี้แล้วรายการนี้ขออนุญาตนะครับอยู่เหนือสัญญาณรับไปอยู่เหนือสัญญาณจิตนะครับนะบิดสุดท้ายรับไปพี่นะครับนะใส่ได้เลยใส่ได้เลยจังหวะสัญญาณจิตจะขึ้น นะครับพิมพ์2อาจารย์3ชิ้นประกอบกันนะครับพื้น1หน้ากากอีก2ชิ้นนะครับรายการนี้จิตการประชุม550ครับ ถ้าเป็นชนวนนี้เดือดแน่นอน โอเคสบายนะครับพารานี้ นี่ครับ550เหรียญแต่เหรียญ2อาจารย์นิยมจริงๆนะพี่เรื่องจริงเลย เหรียญ2อาจารย์นี่นิยมจริงเลยนะ พี่ NGA แคปจอละหนึ่งครับพี่ชาย พี่ NGA แคปจอละหนึ่งพี่เดี๋ยวผมทำซินก่อน <coughs> พี่หงาค่ะ พี่นากาเห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ขอโทษพี่ตอนเด็กผมไม่ค่อยตั้งใจเรียนครับ นะตอนเด็กไม่ต้องใจไม่ค่อยตั้งใจเรียนครับ นะตอนเด็กชอบไปดูผู้หญิงซ้อมวอลเลย์ครับขอบพระคุณครับ <coughs> พี่หงา พี่หงาขอบคุณครับพี่หงานี่ฝากกดติดตามด้วยนะ แล้วย้ำด้วยนะ NGA นะอ่านว่าหงาพี่หงาขอโทษ พลาดเลย ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ550ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ